กดติดตาม Shift Review ตอนนี้เพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆ เกี่ยวกับรถยนต์ เอส ยู วี และกระบะรุ่นล่าสุดจากทั่วโลกที่มาพร้อมการรีวิวเชิงลึก และข้อมูลที่น่าเชื่อถือวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Nissan Navara VL สี่ เอ็กซ์ สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก กระบะที่ถูกยกระดับทั้งด้านสมรรถนะการออกแบบความสะดวกสบาย และเทคโนโลยี โดยยังคงรักษาความแข็งแกร่งในแบบฉบับ Navara ที่แฟนๆ ไว้ใจมาตลอดรุ่นใหม่นี้ถือเป็นอีกก้าวสำคัญ ที่ทำให้ Navara โดดเด่น ในตลาดกระบะที่มีการแข่งขันสูง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Navara สองพันยี่สิบหก VL สี่ เอ็กซ์ สี่ มา พร้อมรูปลักษณ์ที่ดุดัน และสง่างามมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ดีไซน์บึกบึนไฟหน้าเลดล้ำสมัย และเส้นสายที่ช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยว ให้กับตัวรถด้านท้าย ได้รับการออกแบบให้ลงตัวกับตัวถัง พร้อมไฟท้ายดีไซน์ทันสมัย และกระบะท้ายที่ทั้งแข็งแรง และใช้งานได้จริงความโดดเด่นของรุ่นนี้คือการผสมผสานระหว่าง ความบึกบึนและความหรูหราที่ลงตัวไม่ว่าจะวิ่งบนถนนในเมือง หรือเส้นทาง offroad ก็สามารถสะกดทุกสายตา ด้านสมรรถนะ Navara VL สี่ เอ็กซ์ สี่ ปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ มอบพละกำลังและแรงบิดที่เหลือเฟือสำหรับการลากจูงหรือวิ่งบนเส้นทางท้าทายระบบขับเคลื่อนสี่ล้อช่วยให้ยึดเกาะถนนได้มั่นใจแม้ในสภาพถนนที่ยากลำบากระบบกันสะเทือนใหม่ ถูกปรับแต่งให้ทั้งนุ่มนวลและแข็งแกร่ง ตอบสนองได้ดีกว่าเดิม อีกทั้งยังมีการพัฒนาในด้านความประหยัดน้ำมัน ที่ทำให้เหมาะทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและงานบรรทุกหนัก ภายในห้องโดยสาร Navara สองพันยี่สิบหก VL สี่ เอ็กซ์ สี่ มอบความหรูหรา และสะดวกสบายวัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยให้ขับขี่ได้นานโดยไม่เมื่อยล้าคอนโซลทันสมัย พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่คมชัด รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนระบบนำทางอัจฉริยะและเครื่องเสียงพรีเมียมด้านความปลอดภัย ก็จัดเต็มด้วยระบบควบคุมความเร็ว อัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนออกนอกเลนระบบตรวจจับวัตถุในจุดบอดและถุงลมนิรภัยรอบคันทำให้มั่นใจได้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ความอเนกประสงค์ยังคงเป็นจุดแข็งกระบะท้ายกว้างขวางทนทานมาพร้อมฟังก์ชันเก็บของและออกแบบ ให้ขนย้ายได้สะดวก ตอบโจทย์ทั้งคนทำงานที่ต้องการกระบะไว้ใช้งานจริงจัง หรือคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว พร้อมบรรทุกสัมภาระและอุปกรณ์นวรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบ ให้เป็นทั้งเพื่อนคู่ใจในการทำงาน และรถครอบครัวที่ใช้งานได้จริง โดยรวมแล้ว Nissan Navara VL สี่ เอ็กซ์ สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างพลังสมรรถนะดีไซน์พรีเมียม และเทคโนโลยีล้ำสมัยขับขี่ได้ทั้งแข็งแกร่ง และนุ่มนวลโดดเด่น ทั้งรูปลักษณ์ และฟังก์ชัน การใช้งานเหมาะสำหรับคนที่มองหากระบะที่ครบเครื่องใช้งานได้ทุกด้าน และยังมีความหรูหราให้สัมผัส หากชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตาม Shift Review เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณคิดอย่างไรกับ Nissan Navara VL สี่ เอ็กซ์ สี่ สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้